โอเคครับวันนี้ตอนเย็นนะครับ ก็มาจากตลาดนะครับอยู่นี่ พระอาทิตย์อยู่นี่ มาจากตลาดก็เขาให้ผักมาเยอะนะครับวันนี้ อันนี้ก็มาจากร้านเนื้อย่างอีกแล้วนะครับ มีผักเยอะเลยเดี๋ยวว่าจะเอา ลองไปให้ไก่กินดูแบบนี้นะครับเพราะว่าผักมันมีเยอะนะครับ มีทั้งผักกวางตุ้งนะครับ นี่ครับที่เขาไม่เอาแต่ว่า ผักยังสวยอยู่นะถ้าเอามากินก็กินได้นะเนี่ย นี่ครับ ถ้าเอามากินก็กินได้นะแต่ว่าร้านเขาไม่เอานะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองให้ไก่กินดูแบบนี้ว่าจะกินไหมนะครับ แต่ว่าพวกนี้จะต้องสับอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปแบ่งไก่ไข่ กับไก่บ้านดูนะครับ อันนี้ไก่บ้าน เดี๋ยวลองดู กินไหม นี่แบบไม่สับนะครับ ผักพวกนี้เป็นผักอ่อนนะครับ เดี๋ยวดู กิน <laughs> ไม่เป็น เป็ดกินแล้ว แต่มันอ่อนนะครับ เดี๋ยวลองให้ไก่ไข่ดู โอ้น้ำหมดนี่มาเหยียบน้ำหกนี่ไก่ไข่ กินเป็นไหม <laughs> วันนี้ก็กลับมาจากตลาดก็ได้ผักมานะครับ ก็มาลองกินดูแต่ถ้าสับก็คือสับผสมอาหารแล้วก็คือกินหมดนะครับไก่ผมเนี่ย อันนี้คืออยากลองให้เขากินแบบนี้ดูว่าเขากินได้ไหม ทางนี้ล่ะ ทางนี้ ไม่มีใครกินเป็นเลย <laughs> ไม่มีใครกินเป็นเลย มีแม่ไก่กินได้เป็ด เป็ดก็กินแล้ว โอ้โห ไม่อายฟ้าดิน ดูทำ พวกนี้ออกมาไงเนี่ย เอาครับเดี๋ยวไปสับ ให้แล้วกันนะครับวันนี้ก็เอามาทดลองดูนะครับว่าเขาจะกินแบบไม่สับกินได้หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวก็สับผสมอาหารก็กินเหมือนเดิมนะครับ ส่วนไก่รุ่นที่โตๆก็ แบ่งให้แม่นะครับ แบ่งให้แม่ให้น้านะครับ ก็ไม่ได้ขายหรอก ก็ขายเฉพาะลูกไก่นะครับ ไปก่อนแล้ว นี่นอนเฝ้า ดูไก่ไม่ให้ไก่เข้าบ้าน อะไร